สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวหนังสือหลวงพ่อปากแดงค่ะ หลวงพ่อปากแดงงวดที่แล้วเลข งวดนี้เลขน้ำตาเทียนเด่น3ตัวให้372นะคะ ตรงนี้ตัวแดงๆ482แล้วก็2ชุดตรงนี้ก็จะมี82 86 89 52 56 59 6ชุดค่ะ2ตัว6ชุด งวดที่แล้วไม่เข้านะ เด่นเข้าหลักร้อยบน ออก377แล้วก็0มาล่างติดได้ทั้งบนทั้งล่างด้วยจ้ะ ออก377ล่าง50ติดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเลขหลวงพ่อปากแดง มี1551แอดจะเน้นให้ที่บนนะจ๊ะ ออก377ถ้าลงล่างแอดจะให้หลุดเลยนะ3มาที่หลักร้อยบนค่ะ งวดนี้372หน้าแรกค่ะนี่หลวงพ่อหน้านี้ค่ะ หลวงพ่องวดนี้ให้5นะคะ5มาแรง บน52 57ล่างให้4 4 5 4 6 4 9ชุดเดียว งวดที่แล้วไม่เข้าเด้อ หลวงพ่อไม่เข้านะ หลุดทั้งบนทั้งล่างเลย เซียมซีเด่น5กับ9 5ตัวก็มี7กับ0 5 9เม็ดเดียว3 5 6มี5 7 5 0 5 6 9 7 9 0 9 6ล่างให้3กับ8นะคะ ดูเลขเซียมซีงวดที่แล้วเข้าไหม ไม่เข้า มาเลขพระอาจารย์งวดนี้3กับ9 3ก็จะมี3 1 3 8 3 2 9 9 1 9 6 9 5 9 4พระอาจารย์ให้เด่น4กับ0งวดที่แล้วเขาแค่ตัวเด่นเด้อ0มาล่าง นี่พระอาจารย์ หุ้นลาวฮานอย VIP ฝั่งนี้เลขน้ำตาเทียนค่ะ น้ำตาเทียนเด่น372เม็ดเดียว728ชอบจังเลย เม็ด2เม็ด พ่อกาให้เด่นที่7ค่ะแม่กาให้เด่นที่6ค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วแม่กาให้5พ่อกาให้5แม่กาให้9ฝั่งนี้ค่ะ ศาลเพียงตาค่ะ17 14 18 37 34 38 27 24 28ค่ะเจ้าที่เจ้าทางเด่น5กับ1นะคะ50 57 6 7 5 1 0 1 7 6 1 7อ้าวสูตรเด็ดแม่ชูศรีงวดนี้ เจ๋งสุดให้7ค่ะฉุดไม่อยู่5เด้อ ตรงนี้3ตัวมาตัวงวดนี้738ล่างให้652ดู3ตัวมาตัวงวดที่แล้ว ติดบนหมดเลยอันนี้ให้7อันนี้ให้3และแต่บางงวดนะคะอาจารย์ทรงพลค่ะ งวดนี้แคปไปพิจารณากันได้ค่ะ3ตัวมาตัว มี738ล่างก็652ต้องมาสักตัวหนึ่ง ต่อไปบางใหญ่สอบางใหญ่ สอบางใหญ่เด่น9853ค่ะ เด็ดขาด39 82 92 59เน้นน้อยชี้โชค ชี้ชัด57เม็ดเดียวเลยมี54 50 55งวดที่แล้วไม่มา เข้าแค่ตัวเด็กอ๋อสอบางใหญ่เขาเข้า77ด้วย ก็ให้7เนาะเข้าที่77บนด้วยนะ แน่มาก อ้าว ประมาณนี้ค่ะ จบการบรรยายหนังสือ หลวงพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ